แก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับ อยู่ที่ความเต็มใจนะครับ ผมแก้ปัญหาให้ท่าน ถ้าท่านคิดว่ายากก็คุณก็เต็มใจที่จะเรียนคอร์สนะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่าปัญหาของท่านง่ายก็ไม่จำเป็นต้องซื้อคอร์สเรียนนะครับ ผมเพราะว่าผมขายประสบการณ์ขายความรู้ขาย mindset ขายมุมมองนะครับ ผมแล้วก็จิตวิทยาต่างๆ ที่ผมเคยเจอมานะครับ จริงอยู่ผมอาจจะไม่ได้วิ่งเก่งในระดับประเทศนะครับ แต่ผมคิดว่าที่จะทำให้ทุกท่านที่วิ่ง pace 8 pace 9ลงมา pace 5 pace 4นะครับ ผมคิดว่าผมพอจะทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด pace 2เนี่ย ผมเองก็ยังวิ่งได้ไม่ไกลไม่ถึง5โลหรือไม่ถึง10โลนะครับ pace 2ก็เลยดังนั้นก็ขอละไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดการเขียนก่อนเนี่ยผมก็เขียนได้นะครับ แต่ผมยังวิ่งเองไม่ได้ ผมก็ไม่กล้าที่จะทำให้คุณอื่นได้นะครับ ทีนี้ที่ผมเขียนทุกคนหากท่านที่วิ่ง มาราธอนนะครับ ถึงต่ำกว่า2ชั่วโมง50นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนกับผมนะครับ เพราะว่าผมยัง ทำไม่ได้ ผมทำเวลาดีที่สุดก็2ชั่วโมง50เนื่องด้วยจากหลายปัจจัยก็มาหยุดซะก่อน อะไรหลายอย่างก็เป็นที่ผมก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านที่ยังวิ่งไม่ถึง2ชั่วโมง50นะครับ ก็สามารถเรียนกับผมได้นะครับ ผมวิ่งได้ทุกเพจนะครับ ก็เพจ3ปลายๆเพจ3ต้นๆนะครับ5โลอะไรแบบนี้ครับในอดีตนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะครับ แต่ประสบการณ์ของผมมันสอนให้ผมรู้ว่า ผมจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ของผมทุกคนทำได้ เพราะผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับ ผมไม่ได้กักวิชาไม่ได้หวงวิชาว่าคุณต้องเรียนกับผม3เดือน4เดือน5เดือนนะครับ เดือนเดียวคุณก็สามารถที่จะทำ New PB ได้ เพราะว่า90%ทุกคนทำได้นะครับ ผมขอการันตีได้เลยนะครับ หลายๆท่านนะครับที่อยากจะ ดูโปรไฟล์ผมนะครับ ในเพจนะครับ ก็ให้เลือกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ผมให้คลิกไปที่คำว่า รีวิวนะครับ ผมหรือไม่ก็สไลด์ไปที่คำว่าชุมชนเพจนะครับ ตรงนี้นะครับข้อ ลูกศิษย์ก็ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยกันรีวิวให้กับผมนะครับ ว่าเรียนแล้วพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับ สามารถไล่ดูข้างล่างได้นะครับ ผมนะครับ ว่าพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับ บางครั้งหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ เอามาเผยแพร่ได้ เราก็เป็นที่รู้กันหรือเป็นที่เข้าใจกันนะครับก็ขอบคุณบางท่านที่สามารถที่จะ มารีวิวให้ผมได้ ถ้าบางท่านไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ได้แค่ copy ข้อความแล้วก็ไม่เห็นชื่อหรือว่าเห็นหน้าตานะครับ เพื่อที่จะเอามาลงให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าผมมีการสอนจริงและก็โอนตังกันจริงนะครับ ผมข้อตอนนี้ประสบการณ์นะครับ สอน1ปี6เดือนกว่าๆเลยนะครับ ก็มีลูกศิษย์นะครับ ก็มากกว่า500คนแล้วครับผมนะครับ ลูกศิษย์ที่อยู่ประมาณ16เดือนนะครับ12เดือน13เดือนนะครับ ก็มีมากกว่า20ท่านนะครับ ที่เรียนกับผมมาต่อเนื่องนะครับ ผมจาก5โลไป100โลนะครับ ผม สอบถามผมได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เตรียมตัวไปฟูลนะครับผม นายหัวนะครับ เจ้าของ Facebook นะครับ คนนี้นะครับให้ไปเลยนะครับผม3ชั่วโมงต่ำกว่า 40 อย่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะเขาวิ่ง5โล5โล20 นาทีได้นะครับผมแล้วก็เพจเขานิ่งด้วย ถ้าแข่งขันคงทำ18 ปลาย 19 ได้อย่างแน่นอนนะครับผม การมีโค้ชเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตอนนี้ผมอ่านจากคอมเมนต์ที่ ทุกท่านที่ส่งเข้ามานะครับผมก็เพราะโจทย์ไอ้ตำลายถ้าวิ่งเองหยุดไปตั้งแต่เริ่มไม่เริ่ม ถูกต้องครับผมการมีโค้ชนะครับ หรือว่ามีคนที่คอยแนะนำนะครับผม ก็ เหมือนกับ เรามีเป้าหมายนะครับผมใครๆก็วิ่งได้นะครับ ทุกๆวันใครๆก็วิ่งได้ แต่ขอแค่ให้ใครคนหนึ่งคนใดที่เรามั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะทำให้เราได้ดีขึ้นได้นะครับก็เขาก็จะตามๆนะครับ ไม่ว่าเราจะสั่งให้วิ่งแบบไหน จะให้หยุดให้พักนะครับ ก็ นี่คือบทเรียนที่เราได้สอนกันในคอร์สออนไลน์ของลูกศิษย์ในกลุ่มที่พิเศษนะครับ ผมที่ซึ่งมีผมพูดคุยบ้างในทุกๆวันนะครับ ผมแล้วก็ส่งการบ้านกันตรวจกันนะครับก็ผมจะรู้ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้วิ่งตามตาราง 100% ขอแค่ 70 60% คุณก็ทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะครับผมถ้าวิ่งถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้มันอยู่ที่การทดลองนะครับผมอยู่ที่การฝึกฝนระหว่างเส้นทางนะครับ อาจจะมีท้อบ้างเสียใจบ้างดีใจบ้างนะครับ หลายท่านนะครับ วิ่งมา 20 โลแล้วยังบ่นอยู่ว่าหอบเหนื่อยวิ่งไม่ดีเลย แต่ขอให้คุณกลับไปมองคิดว่าทำไมวันแรกที่คุณมาเริ่มออกกำลังกาย 1-2 โล คุณแทบจะเดินแทบจะคลานนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องให้เกียรติในการเริ่มต้นชีวิตของเราด้วยโดยที่การวิ่งนะครับ ดังนั้นแล้วก็พยายามหาเป้าหมายตัวเองนะครับ อย่าท้อวิ่งไปนะครับ วิ่งไปตลอดชีวิตตราบใดที่ยังวิ่งได้ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ผมก็แล้วแต่เป้าหมายนะครับ ว่าอยากทำเวลาอยากได้ถ้วยเพื่อเป้าหมายอะไรนะครับ ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ลึกๆคำว่าสุขภาพมันได้กับคนที่วิ่งอยู่แล้วนะครับ มันได้อยู่ข้างในนะครับ ถามว่าทำไมต้องวิ่ง ถามว่าวิ่งได้อะไร ถามว่าเหนื่อยไหม ถามว่าหอบไหมนะครับ ทุกคนที่วิ่งก็คงจะรู้ดีนะครับ เพราะมันมีหลากหลายเหตุผลเหลือเกินที่สรุปแล้ว ก็คือเราไม่สามารถหยุดวิ่งได้นะครับ ผม วิ่งไปเถอะครับ เพราะว่าอายุมาก ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ร่างกายเราเกิดการเรียนรู้ สามารถที่จะ ทำให้ตัวเอง เกิดการพัฒนา มันอยู่กับตัวเราได้ทุกวันนะครับ เหมือนเราวิ่งทุกวันเราก็จะรู้การวางเท้าเป็นแบบไหน ตอนแรกๆฝึกอาจจะวางเกือบเต็มฝ่าเท้านะครับ เกือบเต็มฝ่าเท้า ค่อยๆขย่งขึ้นไป ขย่งขึ้นไปนะครับ ขย่งขึ้นไป จนเป็นแบบนี้ได้นะครับ วิ่งสัมผัสนะครับ ดีดเด้งแบบนี้ รอขาเป็นรอบนะครับ ม้วนนะครับ ตบยกนะครับ ตบยกแบบนี้ตวัดนะครับ งอเข่านะครับ มันก็จะกอขาสวยนะครับผม อายุก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะวิ่งแบบนั้นไม่ได้ แต่อาจจะวิ่งในเพจช้าลงมา แต่ก็สามารถที่จะ ต่างขาและก็คุมเพจให้ได้นะครับหลายท่านอายุ 60 50 นะครับไม่สามารถที่จะวิ่งเพจ3เพจ2ได้แล้วนะตอนนี้นะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะเลือกเพจ6เพจ7ลากยาวจนถึง42โลก็ได้นะครับผมหากเพจ6.0นะครับผมถ้าคิดง่ายๆก็ประมาณ4ชั่วโมง12นะครับมาราธอนเขาก็ทำได้ดังนั้นแล้วเขาอาจจะซ้อมวันละ20โล15โลเป็นประจำทุกๆวันวิ่งแบบเป็นขนมนะครับวิ่งเป็นว่าเล่นนะครับผมแล้วก็ฝึกทุกๆวันทุกวันทุกวันแต่มือใหม่ที่วิ่งเพจ3เพจ3ต้นๆเพจ3ปลายๆเพจ4.00เนี่ยส่วนมากแล้วจะไปเดี้ยงที่กิโล32 35แล้วไปเดินสุดท้ายลุงแก่ๆก็มาแซงนะครับแบบนี้เรียกว่าขาดประสบการณ์นะครับผมคุณวิ่งเก่งก็จริงแต่วัดกันยาวๆนะครับก็เรียกว่าประสบการณ์นะครับผมดังนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผู้สูงอายุที่เขาสามารถแซงเราได้เพราะเขามีวินัยเขาช้าก็จริงเดี๋ยวเขาไปแบบทีละ step step วัยรุ่นใจร้อนอาจจะเปิดไปเร็วก็น็อกได้เช่นกันนะครับผมนี่คือพูดจากประสบการณ์ที่ผมเป็นมานะครับผม โค้ชช่วงนี้หนู พุงออกจัง แต่ทำปืนที่ พุงออกมีการเสียเล่นด้วยผมพุงออกแล้วนะครับผมไม่ได้พุงเข้านะครับ
สวย ไม่ชมคนว่าหลอกแต่วัดกันยาวๆนะครับก็เรียกว่าประสบการณ์
ฝาก1ไลค์ 1แชร์นะครับ
นะครับผม ดังนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม
New PB
ผู้สูงอายุที่เขาสามารถแซงเราได้เพราะเขามีวินัย
ผมทำ New PB ได้เกือบทุกสนามถ้าไม่มีโค้ชผมคงทำไม่ได้สุดยอดมากครับผมคุณพี่ใบหม่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับมีวินัยจริงๆเลยครับผม
ช้าก็จริงแต่เขาไป ทีละ วัยรุ่นใจร้อนอาจจะเปิดไปเร็ว ก็น็อกได้เช่นกันนะครับผมนี่คือพูดจากประสบการณ์ที่ผม
คุณกิตสวัสดีครับก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ
เป็นมานะครับผม
เข้ามาแล้วทักทายกันนะครับผมฝากกดแชร์ให้ผม1แชร์นะครับผมกดที่ตรงนี้นะครับกดแชร์นะครับผมกดแชร์ตรงนี้นะครับผมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับผม
โค้ชช่วงนี้ ออกจาก แต่ทำปืน พุงออก มีการเสียเล่นด้วยผมพุงออกแล้วครับผมไม่ได้พุงเข้านะครับไว้
คิดว่าคลิปที่ผมกำลังจะพูด ต่อจากนี้ไปหรือว่าสิ่งที่พูดมาแล้วนะครับแชร์เก็บไว้ดูนะครับ
ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
อาจจะเอาไปเป็นกำลังใจก็ได้นะครับผมในการฝึกซ้อมนะครับ เพราะว่าคนเราทำได้ทุกคนนะครับขอแค่เริ่มต้นนะครับผมอาจจะไม่ต้องไปเก่งแบบคนอื่นเขานะครับแต่วิ่งในแบบตัวเรานะครับผมลองทำดูก่อนนะครับถ้าคุณมาออกมาวิ่งแล้วหอบเหนื่อยนะครับผมคิดว่านี่คือจุดมุ่งหมายถึงความสำเร็จแล้วนะครับถ้าเกิดคุณมาวิ่งแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับผมคิดว่า ก็ไม่ต่างกับจากที่เราอยู่บ้านนะครับดังนั้นแล้วมาวิ่งคือให้ต้องให้ได้เหงื่อให้หอบให้เหนื่อยนะครับให้สมองมันปลอดโปร่งนะครับผมเพื่อที่จะทำให้วันข้างหน้า จะทำให้เราใส่เสื้อผ้าหรือว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมันคล่องตัวนะครับหายใจก็สะดวกนะครับผมลุกไปไหนมาไหวก็ลุกไปไหนมาไหนก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับผมนี่คือข้อดีของการที่ออกกำลังกายโดยการเคลื่อนไหวโดยการวิ่งนะครับผม วิ่งเนี่ยครับไม่ต้องหนักใจนะครับไม่เหมือนกับวิ่งตามใครสักคนในใจนะผมอาจจะต้องหนักใจนะครับ โค้ชนะครับ ก็ฝาก1ไลค์1แชร์นะครับก็ตอนนี้นะครับ สามทุ่ม 24นะครับผมก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ สอบถามผมได้นะครับ ผมยินดีที่จะแนะนำนะครับ ผมเองก็เรื่องวิ่งอ่ะผมก็ถือว่าก็โอเคนะครับพอไปได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ระดับโลกนะครับ แต่ก็สามารถแนะนำพี่ๆในแฟนเพจได้หากต้องการลึกๆที่ผมดูแลเพจเป็นการส่วนตัวว่าวิ่งแบบไหนเพจเท่าไหร่ control อย่างไรให้ไปถึงเป้าหมาย เพื่อติดถ้วยติดรางวัลเนี่ยก็สามารถซื้อคอร์สกับผมได้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะพิมพ์กับคุณพูดคุยกับคุณทุกวันนะครับ มีการบ้านและก็ดูแลคุณเปรียบเสมือนตัวผมเองอยู่ข้างๆคุณนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับคำว่าออนไลน์ ผมจะสร้างให้ทุกคนมาเรียนกับผม เพื่อที่จะมั่นใจในตัวผมนะครับ สวัสดีครับ ผมอายุ 62 ปี pace 3.3 ถึง 4.20 10 โล 42 21 โล 13 โหเก่งมากเลยครับ 62 ปีวิ่ง 21 โล 132 อูดไปหรือเปล่า แบบนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ เก่งมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจยังวิ่งได้หรือเปล่านะครับ 132 นะครับ 62 ปี แต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเล่นกีฬามานานหรือยังครับ ผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยน ในใต้โพสต์นี้ได้นะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆน้องๆลูกๆที่กำลังดูท่านอยู่นะครับ อาจจะเอามาเป็นกำลังใจนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมองว่าเขา วิ่งมานานแล้วนะครับ แต่มองแค่ว่าทำไมเขาถึงวิ่งได้จนถึง 62 ปี โดยที่ขาเขายังปกตินะครับให้มองเป็นแบบนั้นดีกว่านะครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปชนะใครนะครับ แต่ขอแค่เราชนะตัวเองแล้วก็ค่อยๆฝึกฝน มองคนที่สูงกว่า ไกลกว่า เก่งกว่า และจะทำให้เราพัฒนา แต่ถ้าตราบใดที่เรามองคนที่ ร่างระดับเราวิ่งช้ากว่าเราเนี่ย ความคิดเราก็จะอยู่ระดับเดิม และไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้ไกลๆนะครับผมดังนั้นแล้วถ้าเกิดเรื่องวิ่งอ่ะให้มองคนที่มี step ที่เหนือกว่าเราจะทำให้เรา active ตัวเองและก็ขยันมากขึ้น นะครับ แต่จริงอยู่ถ้าเกิดเพื่อนที่เราซ้อมอยู่ pace ช้า เราก็แบ่งไปวิ่งพุงฟิงกับเพื่อนบ้างในวันอาทิตย์วิ่ง long run นะครับเราวิ่ง pace 5 pace 4อยู่ตลอด แต่เพื่อนชวน pace 6 pace 7 30 โลเราก็วิ่งไปครับเพื่อนฟุ้งฟิงวิ่งบ้างหยุดบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าสังคมเพื่อนๆกันนะครับ ก็ช่วยลากกันไปนะครับผมเราก็ได้เพื่อนแล้วก็ได้ทั้ง mileage ระยะทางแต่ความเร็วไม่ได้ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราไป jog ของเราดีที่มีเพื่อนวิ่ง และเราไป jog ใน pace 7แต่เพื่อนวิ่งเกือบตายแล้ว ก็ถือว่าไปลากเพื่อนก็ได้นะครับให้คิดแบบนี้นะครับผม เก่งมากเลยครับ 42 นะครับ ผมคิดว่าคงมีประสบการณ์พอตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้ได้ 39 เนี่ย ผมคิดว่าต้อง dump ลงมา 5 โลให้ได้ 18 หรือว่า 19 นะครับ 19 18 นะครับ ทุบลงมาได้ก่อนนะครับ แล้วก็ 40 39 น่าจะทำได้ แต่ต้องปรับคอร์ดให้มีความเร็วมากขึ้น แล้วก็เวลาพักน้อยลง หรือว่าพักน้อยลง ความเร็วอาจจะเท่าเดิมที่เราเซตไว้ หรือว่าความเร็วมากขึ้น นะครับ ความเร็วมากขึ้นนะครับ อาจจะพักเท่าเดิมก็ได้นะผมหรือว่าเพิ่มระยะขึ้นหลายๆอย่างนะครับ ท่านก็มีประสบการณ์มากกว่าผมอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดวิ่งมาจนถึง 62 ปีได้นะครับอ๋ออาจจะมากกว่าผมนะครับผม สวัสดีค่ะ สิรินุชใช่ไหมครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยครับ รุ่นเดียวกับผมเลยนะครับผมเองก็ขอช่วยนะครับขอช่วยกันกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ
ดังนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม
ตรงนี้นะครับผมช่วยรบกวน
New PB
กดปุ่มตรงนี้นะครับผมกดแชร์นะครับผมให้ผมคนละ1 ครั้งนะครับก็ถือว่าแบ่งปันกันครับ
ผมทำ New PB ได้เกือบทุกสนามถ้าไม่มีโค้ชผมทำไม่ได้ สุดยอดมากครับผมคุณพี่ใบหม่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับมีวินัยจริงๆเลยครับผม
ผมให้ความรู้ในเรื่องของการวิ่งก็ช่วยผมหน่อยนะครับผม กดให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็
คุณกิตสวัสดีครับก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ
ช่วยเปิดการมองเห็นอาจจะกด 1กด 2 อะไรก็ได้นะครับในคอมเมนต์นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เข้ามาแล้วทักทายกันนะครับผมฝากกดแชร์ผมอาจจะเท่าเดิมที่เราเซตไว้
รุ่นเดียวกันนะครับ เรามอง
สวัสดีค่ะ
คนที่เก่งกว่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้พัฒนาตนนะครับ ศึกษาเขาดูเขาว่าคนอื่นยังวิ่งได้อายุมากกว่าเรายังวิ่งได้นะครับผมแล้วก็ อ้วนกว่าเรายังวิ่งได้นะครับผมดังนั้นแล้วจริงอยู่คนที่ผอมอาจจะได้เปรียบนะครับ แต่บางคนผอมมากแบบเนี้ย แต่อ้วนมากถ้าผอมมากไม่เคยวิ่งเลยนะครับ แม้แต่1โล2โลเนี่ยอ้วนมากแต่วิ่งถึง10โลผมรับรองเลยว่าคนผอมเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะได้แน่เลยนะครับผมแน่นอนนะครับ ผมเองเนี่ยเน้นการเพื่อความเป็นเลิศนะครับ เพื่อความเป็นเลิศคือเพื่อการแข่งขัน เพราะผมคิดแบบนี้มันจะทำให้เราคิดแตกต่างจากคนอื่นเขานะครับคำว่าวิ่งยังไงไม่ให้เจ็บไม่หอบไม่เหนื่อยเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับผมมันหนักกว่าปัญหาโควิดนะครับผมคิดว่าเราต้องฝึกฝน นะครับ มันต้องมีเจ็บบ้าง ต้องใช้ยานวดทาถูบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้ตายนะครับผมเราก็ฝึกไปครับปวดเมื่อยก็ธรรมดาจะได้มีชีวิตที่รู้สึกว่าเป็นสัจธรรมเพราะวันนี้ปวดพรุ่งนี้หายก็เป็นอยู่แบบนี้ครับ ถ้าเราผ่านไปได้และอยู่กับมันได้ แสดงว่าเรียกว่ามีประสบการณ์นะครับผมหากท่านไม่เจ็บเลย คุณก็จะมี New PB ทุกๆวัน ผมว่าแบบนี้ มันเกินไปนะครับ มันไม่เป็นความจริงนักกีฬาระดับโอลิมปิกเขายังเจ็บเลยนะครับ นี่เราแค่สมัครเล่น มันก็ต้องเจ็บธรรมดา แต่ถ้าคุณถามผมเนี่ย ผมว่ามันหายทุกคนนะครับ ดังนั้นเลยอย่าไปท้อ ยิ่งเรายิ่งโฟกัสวันแข่ง ยิ่งใกล้แข่ง ยิ่งโฟกัสว่าต้องหายต้องหาย มันยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บ บางครั้งไปได้ยินของคนอื่นเขาว่าวิ่งแบบโน้นแบบนี้ มือใหม่ สุดท้ายก็ประคองอย่างเนี้ย ผมว่ายิ่งเรากลัวยิ่ง save มันก็ยิ่ง บาดเจ็บได้ง่าย ยิ่งเราวิ่งกังวลน่ะ มันจะทำให้เราโกรธหรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันไม่ผ่อนคลาย มันกังวลตลอดนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งหินโขดหินหรือว่าอะไรเราต้องประคองตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไหวพลิ้วแบบนี้ไปพลิกแพลงนะผงฟุตบาทอะไรแบบนี้มันจะทำให้เรา อันตรายน้อยลงนะผมว่านะ ถ้าเกิดว่าเรากล้าที่รู้จักอย่างเกรงอะครับผมคิดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สอบถามได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ผมที่จะพูดคุยนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็รับชมอยู่นะครับ สอบถามได้นะครับ เรื่องวิ่งจากใจเลยครับผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ แต่ว่าผมเองก็หัวข้อก็ไม่อยู่กันมาปีกว่า ผมไม่สามารถที่จะพูดให้ได้ตามใจทุกคนนะครับ ผมก็อยากทิ้งท้ายอะไรคอมเมนต์ให้ผมทำคลิปแบบไหนก็แจ้งผมนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งในการสื่อสารนะครับ ก็พยายามพูดจากประสบการณ์ ผมมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าเรื่องวิ่งผมตอบให้ท่านได้เกือบ 100% นะครับ ผมไม่ว่าท่านจะวิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับ ผมคิดว่าผมตอบได้อย่างมั่นใจเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดวิชาการเจ็บตรงนู้นตรงนี้ตามหลักการที่คุณไปศึกษามาเนี่ย ผมไม่ถนัด ผมใช้หมอนวดตาบอดนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ช็อตไฟฟ้า ไม่ได้ใช้กายภาพบำบัดเกิดมาผมยังไม่เคยกายภาพบำบัดนะครับ ผมและไม่เคยช็อตไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ใช้แค่การวิธีการทดลองตัวเองจ็อกไปนะครับ ผมไปหาผู้ชำนาญการเรารู้แล้วว่าเขาต้องให้พัก เราก็ต้องพัก ถ้าเกิดที่สุดแล้วถึงที่สุดเราก็ต้องพัก5วันเราก็ต้องพัก แต่มีการต่อรองว่าว่ายน้ำได้ไหมปั่นจักรยานได้ไหมแสดงว่าคุณก็ยังมีรู้วิธีแค่นี้ว่าคุณต้องไปว่ายน้ำไปปั่นจักรยาน เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณหยุดสนิท เลยทั้งที่เข่าเจ็บขาเจ็บ แต่ต้นเบิร์นเนี่ยคุณสามารถเล่นเวทนะครับดิวแขนอะไรในบ้านก็ได้นะครับ ดึงแขนฝึกถือขวดน้ำอยู่ในบ้านก็ได้ต้นบนนะครับ ผมฝึกแบบนี้นะครับ ฝึกนะครับ จะได้หัวไหล่นะครับ ฝึกแล้วก็ข้อศอกนะครับ จะได้ไม่อะไรนะไม่ คือจะได้แข็งแรงครับผมเวลาเราวิ่งอ่ะแขนเราจะไม่ตกหลายคนเนี่ยแขนตกเพราะว่าเราเมื่อยในการที่เราจะทนได้ในเพจนั้นๆเพจช้าเราทนได้นานๆแต่ถ้าเกิดเพจเร็วๆเนี่ยมันแกว่งครับเราต้องถือนะครับฝึกดิวแบบนี้นะครับฝึกดิวนะครับวันไหนที่วิ่งสบายจ็อกกิ้งนะครับฝึกจ็อกนะครับจ็อกตีแขนดึงหัวไหล่นะครับดึงแบบนี้ครับดึงแบบนี้ครับดึงแบบนี้ครับฝึกนะครับผมอย่าสูงเกินไปอย่าต่ำเกินไปครับก็ฝึกนะครับผมอาจจะไม่ได้สวยเลิศเลอไปเหมือนคนอื่นเขาอาจจะมีเอียงซ้ายเอียงขวามากก็ธรรมชาติอย่าไปเกรงนะครับผมเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมก็ค่อยฝึกนะครับสอบถามผู้รู้นะครับปูปักรักจำผมคิดว่าสิ่งนี้สามารถทำให้ท่านพัฒนาได้นะครับ สอบถามได้นะครับสอบถามได้ผมก็ฟังอยู่นะครับ
สิรินุชใช่ไหมครับ ถ้าหากชื่อผิดต้องขอไปด้วยครับ รุ่นเดียวกับผมเลยนะครับผมเองก็
คุณป้าชลีสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับก็ขอช่วยกดแชร์หน่อยนะครับ
ขอช่วยนะครับขอช่วยช่วยกันกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ
กดที่ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มกดแชร์นะครับป้าๆทั้งหลายที่ไม่รู้ว่าแชร์ยังไงนะครับ
ตรงนี้นะครับผมช่วยรบกวน กดตรงนี้ คนละหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าแบ่งปันนะครับผมให้ความรู้ในเรื่องการฝึกเร็วนะครับวันไหนที่วิ่งสบาย
ก็ขอช่วยหน่อยนะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพราะว่าบางครั้งการเข้าถึงข้อมูลของ
นะครับจ็อกตีแขนดึง
Facebook นะครับก็จำกัดนะครับเพจหมื่นกว่าคนก็จริงนะครับแต่บางครั้งเห็นแค่ไม่ถึง 1% นะครับผมเพราะว่า หลายๆท่านกดติดตามก็จริง คือกดถูกใจก็จริงแต่ไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดว่าต้องเห็นโพสต์นี้เป็นโพสต์แรกเมื่อเวลาผมเคลื่อนไหวนะครับก็สามารถที่จะ ไม่ทำให้คุณพลาดคลิปที่ผมพูด ไป100 คำอาจจะได้ประโยชน์สัก10 คำอะไรเนี้ยคือสามารถที่จะเอาไปต่อยอดในการวิ่งได้นะครับผม ดีครับลูกศิษย์สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็มีลูกศิษย์ไลน์มานะครับผม นะครับลูกศิษย์ไลน์มานะครับนี่คือการบ้านของผมนะครับ นะครับ ลูกศิษย์ส่งการบ้านนะครับนะครับไลน์ของผมนะครับ นี่คือไลน์นะครับ นี่คือไลน์นะครับไลน์ที่ลูกศิษย์นะครับผมเนี่ยนะครับ นี่คือสไลด์นะครับผมไลน์เยอะมากนะครับ นะครับสไลด์ต้องตอบนะครับต้องตรวจการบ้านนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับผมบริการถึงอยู่แล้วนะครับผมนะครับเนี่ยเหมือนหลายๆท่านนะครับ วิ่งนะครับโค้ชครับวันนี้ไม่ได้วิ่งพรุ่งนี้วิ่งอะไรนะครับนี่คือถ้ามีผมบอกได้แล้วนะครับว่าคุณวิ่งอะไรแต่ถ้าเกิดคุณไปเอาตารางบนอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ วิ่งด้วยตัวเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้างก็คือผมรู้ประสบการณ์ถ้าเกิดหลังแข่งคุณต้องซ้อมแบบไหน นะครับก่อนแข่งคุณต้องซ้อมแบบไหนเพราะผมใช้ความรู้สึกตัวเองไป เปรียบเสมือนคุณวิ่งไม่ว่าผมจะเขียนให้คุณวิ่ง pace 3วิ่ง pace 5 pace 4 pace 7 pace 8 pace 9ผมก็จะความรู้สึกว่าสมมติว่าคุณไปวิ่ง10โล60มาแข่งแบบสุดชีวิตแล้วผมก็จะรู้ว่าวันถัดไปคุณต้องวิ่งแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่คุณวิ่ง pace 4 pace 5 pace 6ผมก็จะขยับเป็น pace 7 pace 8เพื่อ relax คลายกรดนะครับผมหรือว่าวิ่งผ่อนคลายนะครับแล้วก็กลับมาเข้าตารางฝึกต่อนะครับผม ก็สอบถามผมได้นะครับก็หากท่านไหนที่สนใจอยากจะฝึกเรียนคอร์สออนไลน์นะครับผมก็สามารถที่จะซื้อคอร์สกับผมได้นะครับแล้วก็สอบถามผมได้ในเบอร์โทรนะครับผม 0952574837 นะครับ 0952574837 แล้วสามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็พิมพ์ก็ว่าโค้ชสอนเดินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคีย์ใน YouTube นะครับ โค้ช สอนเดินนะครับผมลองดูว่าจะขึ้นไหมครับ นะครับโค้ชสอนเดินนะครับจะมีของผมด้วยนะครับ จะมีของผมด้วยโค้ชสอนเดินนะครับนี่มีโค้ชสอนเดินนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับผมคลิปทั้งหมดประมาณ700กว่าคลิปนะครับก็สามารถที่ จะดูได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยเดินให้ดูนะครับนะครับเป็นโค้ชสอนเดินนะครับ
หาคำตอบให้ทุกคำถามด้วย Google
มีโฆษณาขึ้นแล้วผมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษนะครับโฆษณามัน
นี่คือ S Wheelchair
ขึ้น มานะครับผม
นวัตกรรมการเปลี่ยนโลกของการนั่ง
นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะให้ดู
ของมนุษยชาติอย่างแท้จริง
ก็สอบถามได้นะครับตอนนี้สวัสดีครับผม
เก้าอี้ผู้ช่วย นั่งได้ทุกที่ทุกเวลา
คุณสมหมายใช่ไหมครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะกดข้ามโฆษณาก่อนนะครับ
ทั้งไลน์ที่จำกัดของคำว่า
กดแล้วค่ะ
นี่ครับการเดินนะครับผม การเดินนะครับ เห็นไหมแกว่งแขนนะครับผม
นะครับเลยนะครับไป
เห็นไหมเปิดฝ่าเท้าเปิดต้นขาตึงนะครับผมของไม่หอนะครับเท้าไม่ลอยนะครับนี่คือกติกานะครับผมแต่ว่าถ้าเราฝึกเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสกับการเดินมากนะครับแค่รู้ว่าดึงแขนนะครับดึงแขนดึงขา นะครับผมมองเห็นไหมครับ สามารถดูได้นะครับผมคลิปแบบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคลิปเดินเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่เป็นนักเดินเนี่ย ผมมั่นใจว่าถ้าเป็นนักเดินเนี่ย มีผมคนเดียวที่ทำคลิปปล่อยมานะครับ ผมในช่องนะครับ ผมแล้วก็อาจจะมีนักเดินหลายๆท่านที่เก่งๆก็ไม่ได้เผยแพร่คลิปนะครับ ผมเพราะว่าเดินกันอยู่ไม่กี่คนนะครับ ผมประชากร 60-70 ล้านคนเดินกันอยู่ไม่ถึง100 คนนะครับ ผมของประเทศนะครับ ก็ขอบคุณป้าๆทั้งหลายนะครับ ก็สามารถที่จะมาเดินได้นะครับ ผมและก็แฟนเพจทุกๆท่านนะครับ เนี่ยเดินนะครับ เดินนะครับ เดินนี่คือการฝึกเบสิกเลยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของบุคลิกนะครับ ผมตัวตรงนะครับ ผมหลังไม่ค่อมไม่หอนะครับก็ฝึกนะครับผมฝึก
ขาต้องตึงนะครับ
นะครับ
ขาต้องตึง
ได้หัวใจด้วยนะครับผม
บริเวณขาไม่ต้องตึงนะครับ ล้มครับขาต้องตึงนะครับ
ก็สามารถดูได้นะครับ ก็
เปลี่ยนถ่ายครับของต้น
นะครับ
มีการตรงตัวด้วยนะครับจะได้ไม่เสียบุคลิก
ผมมีคลิปที่อยากแนะนำนะครับ ผมท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับ คลิปนี้นะครับ ผมคลิปเสื้อเขียวของผมนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่มีลูกศิษย์เรียนเยอะมากครับ 37 นาทีนะครับผมวันนั้น
เดินแบบนี้หลายรอบนะครับก็เหนื่อยนะครับจ้ะ
ทั้งถ่ายคลิป
สวัสดีครับคุณเดชาสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
memory เต็มนะครับผมแล้วก็ จะเป็นความจำเต็มแล้วก็ลมพัดอะไรแบบนี้คือไม่กล้าพูดนะครับผมใส่เสื้อนะครับผมดูเลยครับบ้านๆมากเลยนะครับ
กดแล้วครับผมจัดไปพี่ ก็แอบดูก็ได้ครับเดี๋ยวกดหัวใจให้หน่อยนะครับผม
ผมก็เป็นคลิปแรกที่ผมพูดไม่ได้
ภาษาบ้านเราเรียกว่าหยกดูนะครับ หอบ
คือทุกครั้งผมจะไม่ค่อยได้เตรียมสคริปต์อะไรนะครับพูดแบบธรรมชาติตามที่ผมรู้คิดอะไรผมก็พูดอย่างนั้นนะครับผม
ลงมาทำท่า ดิวแบบในเฟซดีกว่าสดๆร้อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าวิดีโอมันจะคลิปมันจะเต็มนะครับ
พูดแบบความรู้ที่ผมเคยมีก็มีจากประสบการณ์นะครับความรู้ก็รู้มาจากประสบการณ์นะครับ
ทำให้เพื่อนดูได้มันดู
ไม่ได้ศึกษาไปอ่านอะไรมานะครับ ผมเพราะว่าผม
นะครับเดี๋ยว
ทำแบบนี้ได้ดีแสดงว่าผมก็บอกคนอื่นได้ดีเหมือนกัน
นะไม่ต้องเบ้าขอบคุณครับ ครับผมกดไลค์กดแชร์
นะครับ
แท็กไปยังเพื่อนต่างๆด้วยนะครับเผื่อว่า
คลิปนี้ดูสิครับ นี่ครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ37
เพื่อน
นาที ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยถ้าเกิดคุณดูแค่คลิปนี้อ่ะคุณก็ต้องตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ
เราก็สามารถ ไม่รอด
ว่าเป็นคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับ
พูดถึงฝนตกอีกครับพูดถึงความจำเป็นเร่งรีบไม่มีเวลาออกไปถ้าเกิดว่ามีเวลาครึ่งชั่วโมงไงขับรถไปก็ครึ่งชั่วโมงแล้วก็
ก็คนดูในคลิปนะครับที่ผมทำไว้ก็หลัก 80,000 นะครับผมในเพจนะครับ เกือบแสนแล้วนะครับ
ผมอยากให้ใช้
ตอนนี้ผมเพิ่งอัพลงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งอัพลงใหม่นะครับ
นาทีตรงนี้ ที่บ้านก็ได้ครับผม
เนี่ยครับคลิป
ถ้าเกิดว่าเลิกงานดึกหรือว่า
นะครับ
นาน